พร้อมนะคะแป๊บนึงนะคะ ยังเลย พร้อมนะ ไปกัน โอเค5 4 3 2นะคะ ค่ะพี่นี่ค่ะวันนี้ท่านประธาน
ค่ะ
ลุกมาจัดงานแฟนมีตค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นในรอบหลาย ๆ ปีมาก ๆ เลยอ่ะ ที่ไม่ได้จัดแบบเพราะปกติอ่ะเชอรี่ชอบแบบเหมือนเลี้ยงข้าวน้อง ๆ แฟนคลับอยู่เรื่อย ๆ เวลาตอนเล่นละครบ่อย ๆ <laughs> แล้วพอตอนช่วงที่เราแบบไม่ค่อยได้เล่นก็คือไม่ค่อยได้เลี้ยง <laughs> ใช่พอกลับมาเรื่องที่แล้วลมเล่นไฟอะค่ะ น้องๆก็ทวง แล้วเราก็บอกได้ได้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยเลยค่ะ ไม่ได้จัดสักทีจนเนี่ยเพิ่งมาแบบได้จัดค่ะ
เอาพูดชื่องานหน่อยเป็นไง
ค่ะก็เป็น Cherry's Fan Appreciation ค่ะ ก็คือเหมือนเชลี่ยเขินที่จะใช้คำว่า fan meet นิดนึง <laughs> แล้วก็เลยบอกว่าเออมันอยากเป็นงานที่เราขอบคุณเขาเป็นประจำอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อย่างหลายคนก็จะว่าค่ะพี่ลีพา ออกจากป่าเข้าเมืองแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็คือก่อนหน้านี้ที่หายไปไม่ได้เล่นละครก็จะน้องๆก็จะตามไปปลูกป่าสร้างฝายกันอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็อยากให้เขาอยู่ในเมืองกันนิดนึงแล้วก็อยากจะเลี้ยงข้าวแล้วก็แบบเหมือนentertain เขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
entertain ยังไงบ้างคะพี่ลี่
อะไรนะคะ
คำว่า entertain ในแบบพี่ลี่เป็นยังไงบ้างคะ
entertain ก็คือ ร้องเพลงได้นิดหน่อย <laughs> ขยับขยับได้นิดหน่อย <laughs> เพราะว่าบอกว่าตั้งแต่พอเจอ fan meet คราวที่แล้วไปอะค่ะ ของOnlyYou ใช่ไหมแล้วต้องแต่งตัวที่ไม่ใช่ แล้วก็ต้องเต้นที่ไม่ใช่อะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าคราวเนี้ยขอทำอะไรที่แบบไม่ต้องฝืนใจตัวเองอะแล้วไม่ต้องแบบต้องมานั่งเครียดว่าหูยซ้อมจำ step ไม่ได้ขยับตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาที่แบบสบายๆ แล้วก็มีเล่นเกม แล้วก็มีเรื่องของการกุศลด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่เหมือนเราอ่ะไม่ได้เก็บค่าเข้าเลย เราแบบเลี้ยงอาหารน้องๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้ก็คืออยากให้แบบทุกคนได้มาร่วมทำบุญด้วยกัน ก็แล้วแต่จะบริจาคเลยอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถ สแกนผ่าน QR code อะไรเงี้ยเข้ากลุ่มลูกเหลียงนะคะลูกเหลียงก็จะเป็นแบบเหมือนกลุ่มที่ดูแลน้องๆ3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็กลุ่มเปราะบางอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบเหมือนได้ไปสัมผัสมาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากสนับสนุนเขาด้วยแล้วอยากให้คนที่เขารักเราอ่ะสนับสนุนลูกเหลียงด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจัดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็จะส่งมอบเงินให้ลูกเหลียงแล้วก็ยังจะมีประมูลรูปที่ได้โพสต์ทาง IG ไปแล้วเป็นรูปของน้องหลิงน้องออมที่เขาวาดมาช่วยเราอะค่ะซึ่งก็ปิดประมูลไปแล้วของน้อง หลิงได้ 80,000 บาท เป็นรูปมือของน้องหลิงนะคะ แล้วก็ของน้องออมเป็นรูปมะเขือเทศน่ารัก 60,000 บาทนะคะ ซึ่งวันนี้คนที่ประมูลได้ของน้องออมก็จะมารับภาพเองที่นี่ ส่วนของน้องหลิงไม่ใช่คนไทยค่ะ ก็เดี๋ยวจะส่งรูปตามไปให้ แล้วก็ในงานนี้ก็จะมีรูปที่ชลิวาดเองด้วย เป็นรูปสีอะคริลิก รูปใหญ่เลย100 คูณ 120 เมตร เอ้ย ไม่ใช่เซน <laughs> ใหญ่
เป็นภาพกี่เมตร เป็นภาพอะไรอะคะ
เป็นภาพอันนี้ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่ลงไปยะลาค่ะ ลงไปยะลาที่ลูกเหลียง แล้วก็เหมือนเราได้ไปสวนชื่อมิ่งเมืองใช่ไหมนะ สวนชื่อ เมื่อกี้มีน้องลูกเหลียงยืนอยู่ตรงนี้ ก็เป็นสวนสาธารณะที่นั่นนะคะ แล้วก็เป็นสวนที่แบบสวยมากแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจยะลา เพราะว่าในภาพในความคิดเราเรารู้สึกว่ายะลาน่าจะไม่ค่อยปลอดภัย หรือเวลาไปเราต้องระวังตัวแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอไปแล้วว่ายะลาเป็นเมืองที่สวยมากๆ แล้วผังเมืองของเขาเนี่ยเขาได้รับแบบรางวัลแบบติดอันดับโลกเลยนะคะ ในการวางผังเมือง แล้วก็ได้ไปดูพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย แล้วพอเหมือนไปเห็นสวนเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้เขาเป็นแบบตัวแทนภาพยะลาในความคิดของเราก็เลยเอามาวาดรูป แล้วก็เป็นสีแบบที่เรารู้สึกว่ามันแสดงความรักของเราที่มีต่อแบบยะลาแล้วก็กลุ่มลูกเหลียงด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าน้องๆลูกเหลียงก็เป็นกลุ่มที่แบบ ต้องบอกว่าเขาเป็นพลังบวกที่ดีมากๆ ในการที่จะส่งพลังบวกให้คนนะคะ
ใช้เวลานานไหมคะภาพนี้กว่าจะเป็น
10 กว่าชั่วโมงค่ะ ใช่ ค่อยๆแบบวาด เพราะว่าเป็นการวาด abstract ครั้งแรกของเชอรี่ ปกติเชอรี่จะชอบวาดรูปหน้าคนรูปของหรืออะไรเงี้ย อันนี้เป็น abstract รูปแรก แล้วก็เป็นการใช้เกรียงรูปแรกด้วยค่ะ
ความยากกับความท้าทายในการวาดแบบนี้
ยากตรงที่ว่าเหมือนเราอ่ะได้มีคุณครูที่มาสอนแบบ abstract ด้วยอะค่ะ ก็วาดจนแบบคุณครูยังไม่ชมสักทีว่ามันสวยอะค่ะ แล้วคุณครูก็พูดแต่ว่าเกือบละเกือบละอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จนแบบเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่เราชอบแล้วเชลี่ว่าการวาด abstract อย่างนึงนะคือมันต้องแบบปลดปล่อยอะเหมือนวาดแล้วแบบรู้สึกสนุกไปกับมันแบบเพราะว่าแรก ๆ เราวาดเราจะเกรงเราจะแบบกลัวผิดกลัวถูกกลัวใช้สีไม่สวยไม่ถูกใจอย่างเงี้ย แต่พอมันไม่กลัวแล้วเราก็ทำไปเลยอ่ะแล้วก็จะรู้สึกว่าabstract มันเป็นภาพที่มันสนุกอ่ะค่ะ
เหมือนได้ปลดล็อกตัวเองด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่ได้จากการวาดนะเชลี่จะเป็นคนระวังตัว จะเป็นคนกลัวผิดแบบกลัวออกนอกกรอบกลัวอะไรเงี้ย แต่พอการวาดแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบเหมือนกล้ามากขึ้น ใช่ค่ะ
พูดถึงวันนี้เดี๋ยวจะมีเกรซด้วยพี่เชอรี่ ก็แบบว่าพี่อเล็กธีรเดชก็มาพี่บอยพี่เจี๊ยบด้วย
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมีแขกเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คือเป็นเพื่อนๆที่แบบสนิทกันก็จะมีพี่บอยพีซเมเกอร์แล้วก็เจี๊ยบนะคะ ที่แบบ มาสนับสนุนทุกอย่างเลยอ่ะ แล้วก็ จริงๆวันนี้เขายุ่งมาก แต่เขาก็พยายามจัดเวลามาให้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็
ทำยากไหมคะแต่ละคน
ไม่ยากเลยอ่ะ คืออย่างแบบเจี๊ยบเนี่ยแบบพอบอกไปปุ๊บแบบได้ของเจี๊ยบเราก็แบบ เจี๊ยบหมายถึงว่าได้แบบโอเคเลยไหมหรือยังไงเงี้ย
เหมือนมีความระแวงเนาะ
พอ ไม่ใช่เพราะว่าเราถามไปก่อนหน้านั้นหลายเดือน แล้วก็พอ ใกล้ๆมานิดนึงเราก็ทักไปแบบเจี๊ยบตกลงวันที่เท่านี้เจี๊ยบยังได้อยู่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเจี๊ยบก็บอกว่าได้ได้ได้เจี๊ยบล็อกไว้ให้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยบอกอ๋อได้ของเจี๊ยบก็คือได้ตั้งแต่ต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ แล้วก็
ชวนเจี๊ยบมาร้องเพลง
ชวนเจี๊ยบมาร้องเพลง
เป็นเรื่องยากไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวคอยฟังได้ไหมคะพี่บอยอ่ะน่าจะเครียดสุด <laughs> เพราะว่าต้องร้องกับเชอรี่แล้วก็เจี๊ยบด้วย ค่ะ แล้วก็มีอเล็กอเล็กนี่ก็น่ารักมากอยู่เหมือนกันเพราะตอนแรกอ่ะอเล็กบอกว่าชวนอเล็กตั้งแต่ต้นปีเหมือนกันแล้วอเล็กบอกว่าโอ้ช่วงนั้นน่ะเล็กอาจจะไปอังกฤษ <laughs> ใช่เพราะว่าโบเขามีแผนจะเรียนต่อเขาก็บอกเราอะไรเงี้ยแล้วบอกอ๋อเหรอได้ได้เอาว่าใกล้ๆแล้วเดี๋ยวว่ากันก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พอใกล้ๆก็ทักไปหาเขาอีกที 2-3 เดือนก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็บอกว่าได้ได้แต่ว่าเหมือนเขามีถ่ายอะไรสักอย่าง แล้วเขาก็ไปสลับคิวให้พี่กรณ์ผู้จัดการเขาก็ช่วยเหลือมาก แล้วก็ตอนแรกเชอรี่ก็เกรงใจน้องเพราะว่าเหมือนแบบน้องยุ่งอ่ะ ก็เลยบอกว่าเอองั้นมาแบบพูดคุยเฉยๆแล้วก็แยกย้ายได้นะอะไรเงี้ย เขาบอกไม่ไม่ไม่ร้องเพลงได้ร้องเพลงได้ใช่เขาก็เลยจะช่วยร้องเพลงด้วยค่ะ
แล้วได้ชวนกำลังใจคนสำคัญเดินไปเดินมาบางครั้งก็มีไหมคะ
โอ้โหเป็นหนึ่งแม่งานนะคะ คือทำทุกอย่างก็คือเมื่อวานเนี้ยเชอรี่มา run through หลังจากไปช่องก็มาด้วย ก็รู้ความลับหมดเลยที่แบบว่า ที่จะพยายามแบบว่าทำอะไรกับเขาเขาก็คือตัดออกหมดทุกอย่างเลย ใช่ใช่ก็เลย อะไรนะคะ
เขาไม่ปล่อยโอกาสให้เรา
ไม่เลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูในงานว่าแบบ ใครจะชนะ
โอ้ยเขาควบคุมไมค์ ไม่อยู่มือเราเนี่ยอะไรก็ได้
ค่ะ ใช่ไหมคะเชอรี่ก็ว่าอย่างนั้น
เทียบกันหน่อย
ใช่ จะพยายามค่ะ
โอเคค่ะ29 ปีในวงการวันนี้เราจะขอบคุณยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อะไรบอก
ก็จริงๆอ่ะขอบคุณแบบตั้งแต่คนที่ให้โอกาสเราแรกๆเลยก็คืออายุวดีอาเมาที่ยูมาอะไรเงี้ย จะบอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คือเราไม่เคยมีภาพอยู่ในหัวเลยจริงๆว่าเราจะอยู่มายาวนานขนาดนี้หรือแม้กระทั่งเราจะได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า เราเล่นไม่ได้เลยจริงๆแล้วเขาก็ให้โอกาสเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายเรื่องจนเราก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็เติบโตมาเส้นทางนี้ขอบคุณช่อง3ด้วยที่ก็ให้โอกาสเชอรี่เสมอมาก็เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่อีกที่หนึ่งของเชอรี่เลยแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบเจอกันมาตั้งแต่แบบยังละอ่อนน้อยอะไรเงี้ยวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับ คือมีตั้งแต่ยุคแรกอ่ะก็ยังอยู่ด้วยกันน่ะตั้งแต่แบบ20 กว่าปีที่แล้วใช่แล้วก็ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆมีทั้งรุ่นเด็กตั้งแต่แบบ มัธยมแล้วจนเขาโตจนจบมีครอบครัวกันไปแล้วก็ยังมากันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีรุ่นหลังๆที่ตอนนี้ก็เป็นรุ่นเด็กลงมาอีกอ่ะเป็นเด็กน้อยแบบเด็กน้อยมัธยมมาอีกรอบอะไรเงี้ยหลังจากที่ลมเล่นไฟออกไปน้องๆก็เหมือนไปไล่ดูงานเราอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณแบบขอบคุณที่สุดเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกวันนี้เชอรี่แบบอยากมารับพลังจากทุกคนมารับพลังความรักของทุกคน
เหมือน
ที่นี่
ที่แบบได้ก้าวข้ามแบบว่าขีดจำกัดของตัวเองไปหลายอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ปีนี้ใช่ไหมคะใช่ หลายอย่างจริงๆแล้วก็เหมือน แต่มันดีตรงที่ว่าเราได้ทำอะไรใหม่ๆอะค่ะแล้วเราก็สนุกกับมันด้วยอะถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัด แล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบ รู้สึกไม่ปลอดภัย <laughs> แต่ก็รู้สึกว่า อย่างน้อยพอเราได้พยายามทำแล้วเราก็ได้ก้าวผ่านข้ามผ่านความกลัวของเราเองอะมันก็ดีกับตัวเราอะไรเงี้ยต่อให้ที่มันจะออกมามันดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็โอเค
ยังมี challenge อะไรใหม่ๆที่ยังไม่ได้ทำ
challenge ใหม่ๆนะคะจริงๆการจัดงานเนี้ย challenge มากเลยนะ <laughs> คือแบบไม่คิดว่า จัดไปจัดมามันจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกกะว่าจะทานข้าวง่ายๆเลี้ยงอาหารน่ะ แล้วกลายมาเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ก้องปิยะด้วยจริงๆพี่ก้องปิยะนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ อยู่ไหนไม่รู้น่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ก้องก็แบบเป็นคนแบบประคบประหงมตั้งแต่ต้นเลยอะว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทีมพี่ก้องก็ช่วยเหลือเชอรี่ดีมากๆเลยอะค่ะแล้วก็กลายเป็นแบบไม่รู้ตัวว่าเอาอยู่ๆมาแบบใหญ่แบบนี้แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าพอมันผ่านมาจนถึงวันเนี้ย ก็ได้แบบ ทดสอบการบริหารจัดการของเรา skill การบริหารจัดการอะไรเงี้ยก็สนุกดีค่ะ
มันมี moment ซึ้งร้องไห้ไหมคะในงานดูแล้วแบบ
ไม่อยากให้มีแบบ คือคนอื่นร้องไห้ได้แต่ว่าเราไม่อยากร้อง เดี๋ยวเลอะ คือพยายามจะไม่ร้องแต่ว่าเหมือนตอนซ้อมร้องเพลงอ่ะ ก็เคลียร์แล้ว <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามไปร้องทีหลัง <laughs> ค่ะ
ได้พี่ได้สุดท้ายฝากผลงานเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เพียงเธอเนาะแล้วก็
ค่ะตอนนี้ก็มีเพียงเธอนะคะที่ on air อยู่ก็มาแว็บไปแว็บมายังไงก็หาให้เจอแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ละครหรือซีรีส์ใหม่ๆก็กำลังคุยอยู่นะคะถ้าเกิดว่า ใครยังคิดถึงอยู่ก็ฝากรอแล้วก็ฝากเจอกันเร็วๆนี้ค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายรูปค่ะ